ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีมังกรคือดาวเสาร์นะครับการที่ดาวเสาร์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนการเงินประกบคู่กับดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธที่อยู่ร่วมกันก็เปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าดาวแห่งพุธนะครับอยู่เคียงข้างทำให้ชาวราศีมังกรเองจะมีรูปแบบของความคิดความฉลาดและก็ความก้าวหน้าในชีวิตได้เป็นอย่างดีอิทธิพลของดาวอาทิตย์ก็เช่นเดียวกันครับก็ยังมีจุดของการกระตุ้นแรงกายและก็แรงไฟในการขับเคลื่อนชีวิตให้แก่ชาวราศีมังกรได้เป็นอย่างดีและเมื่อมองย้อนกลับไปนะครับในภพเรือนของราศีมังกรเองก็ปรากฏว่ามีทั้งดาวอังคารกุมตัวของคุณอยู่มีทั้งดาวศุกร์ก็กุมตัวของคุณอยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับจังหวะที่เรียกว่าดาวอังคารกุมตัวเปรียบเสมือนกับพลังงานจิตใจหรือแรงกระตุ้นให้คุณกระหายถึงความสำเร็จนะครับมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็มีเรื่องราวของความขยันอดทนที่จะเกิดขึ้นในแรงขับเคลื่อนนั่นเองซึ่งดาวอังคารเป็นตัวแทนของความขยันอดทนอยู่แล้วฉะนั้นการที่ดาวอังคารกุมตัวของคุณมันก็จะเป็นจุดจังหวะที่เรียกว่าชาวราศีมังกรเองจะเป็นจุดที่จะทำให้คุณกระตุ้นแรงไฟแรงกายในการที่อยากจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้สำหรับในเดือนมีนาคมนี้นั่นเอง นอกจากนั้นดาวศุกร์ที่กุมตัวของคุณอยู่ก็มาจากภพปุตตะ ปุตตะมากุมตัวเขาเท่ากับว่าชาวราศีมังกรจะมีจุดของการที่ราบรื่นเป็นอย่างดีมีความสุขกับการดำเนินชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตที่จะทำให้คุณเองมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันดาวศุกร์คือชีวิตที่ประสบความสำเร็จดาวศุกร์คือในเรื่องราวของความสุขความบริบูรณ์เพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีมังกรก็ถือว่าจะได้รับความสำเร็จและก็ความบริบูรณ์พูนสุขเกี่ยวกับชีวิตในการขับเคลื่อนตัวของคุณได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับสำหรับในเดือนนี้มีนาคมจุดจังหวะของดาวประจำตัวของคุณที่โคจรอยู่ตรงนี้รวมถึงกับดาวอื่นๆที่อยู่เคียงข้างกับดาวประจำตัวของคุณค่อนข้างให้ผลประโยชน์ในทิศทางที่บวกและก็การขับเคลื่อนชีวิตในทิศทางที่จะทำให้คุณเองมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีมังกรนั้นนะครับดาวประจำตัวเรื่องการงานของคุณคือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้ามาทับตัวของคุณเกิดขึ้นเท่ากับว่าในเรื่องราวของงานหล่นทับตัวนั่นแหละครับเหมือนที่บอกไปว่าชาวราศีมังกรจะเกิดการแอคทีฟจะเกิดในเรื่องราวของการอยากจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะนอกจากอังคารที่กุมตัวของคุณแล้วซึ่งถือว่าเป็นดาวขยันยังมีดาวกัมมะการงานที่หล่นทับตัวอีกเรียกได้ว่างานหล่นทับตัว ทำให้ชาวราศีมังกรที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือต้องการความสำเร็จจากออเดอร์เยอะๆ คุณก็จะมีโอกาสในการที่คุณจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้น เขาเรียกว่างานทับตัว จะได้รับเรื่องราวของการที่เรียกว่ามีงานเข้าแบบปังๆรัวๆกันเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดชาวราศีมังกรคนไหนที่ทำงานประจำก็อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นเดือนของการกดดัน หรือลักษณะของการที่เรียกว่ามีงานล้นพ้นตัวทำให้คุณรู้สึกถึงการตึงนะครับ เครียด หรือมีจุดของการอึดอัดเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดเป็นนักธุรกิจเรียกว่าเหนื่อยแต่คุ้มค่านั่นเอง เพราะเรียกได้ว่าลูกค้ามากันเต็มๆกันเลยทีเดียวห้อมล้อมตัวคุณเต็มไปหมดนั่นเอง ซึ่งถือว่าชีวิตของชาวราศีมังกรถึงแม้ว่านะครับดาวศุกร์เองจะทำการโยกย้ายหรือหลุดออกไปนะครับในวันที่ เก้า มีนาคมนะครับก็ถือว่ายังได้จุดที่ดีอยู่ เพราะถือว่าดาวศุกร์ของคุณก็ยังโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของการเงิน เรียกได้ว่าศุกร์มาจากกัมมะการงาน การงานกัมมะอยู่ในเรือนกดุมภะการเงินก็เท่ากับว่าชาวราศีมังกรเองยังมีจุดของการที่จะประสบความสำเร็จได้ดี จากในลักษณะที่เรียกว่าทุกๆการลงทุนจะสามารถสร้างหลักปักฐาน หรือส่งผลลัพธ์ในเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นนะครับมันเปรียบเสมือนกับว่างานของคุณจะสามารถสร้างสรรค์โอกาสในเรื่องราวของการเงินเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นจุดที่เรียกว่าการงานมีความคืบหน้าและก็ความสำเร็จดีอย่างมากเลยทีเดียวนั่นเอง ซึ่งหลังจากวันที่ สิบห้า มีนาคมยิ่งจะดีขึ้นอีกนะครับรอจังหวะที่เรียกว่าอังคารหลุดจากมังกรโคจรเข้ามาร่วมเรือนกันและประกบคู่กับดาวศุกร์ หกกับสามหรือศุกร์กับอังคารนะครับถือว่าเป็นดาวคู่มิตรกันการที่อยู่ร่วมกันอยู่เคียงข้างกันถือว่าสนับสนุน support และก็เกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีดาวอังคารมาจากภพเรือนของลาภะเรือนของโชคลาภเพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าโชคลาภลาภะก็คือความโชคดีเท่ากับว่าจะกระตุ้นให้ชาวราศีมังกรเองจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้ดีเลยทีเดียวครับสนับสนุนนะครับมีการช่วยเหลือมีการเกื้อกูลชาวราศีมังกรคนไหนคาดหวังความสำเร็จในการขับเคลื่อนการสมัครงานหรือโอกาสที่ดีในชีวิตก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดีเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน เพราะเนื่องจากว่านะครับมังกรเองนะครับก็ยังมีดาวพฤหัสที่ติดตำแหน่งขององค์เกณฑ์อีกด้วยพฤหัสที่อยู่ในเรือนเมษนอกจากความเป็นราชาโชคแล้วยังติดตำแหน่งขององค์เกณฑ์อีกด้วยเพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าองค์เกณฑ์ก็คือจุดของความสำเร็จในการที่จะสร้างสรรค์ชีวิตให้กับคุณได้อย่างเป็นอย่างดี เรียกได้ว่านะครับจะมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ support สนับสนุนเกื้อกูลและก็ดูแลชาวราศีมังกรได้ดีเลยทีเดียวสนับสนุนให้คุณเติบโตเกี่ยวกับธุรกิจและก็การงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่านะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้นับได้ว่าเป็นจุดจังหวะที่ลงตัวเลยทีเดียวต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนนี้เรียกได้ว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าดวงดาวต่างๆต่างรุมล้อมนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของการเงินอยู่เต็มไปหมดแบบนี้มันจะกระตุ้นให้ชาวราศีมังกรเองมีสภาพคล่องทางการเงินที่เยอะเลยทีเดียวมีรูปแบบของการขับเคลื่อนทางด้านการเงินที่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างมากเช่นเดียวกัน นะครับเรียกได้ว่าอิทธิพลนะครับก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ที่โคจรไปอยู่ในเรือนของมังกรนะครับเรียกว่าดาวประจำตัวอยู่ในเรือนเงินเรียกว่าตัวของคุณนั้นหาเงินคล่องหาเงินเก่งกันเลยทีเดียวดาวพุธที่โคจรไปอยู่ในเรือนเงินแบบนี้พุธมาจากภพสุภะสุภะอยู่ในเรือนเงินก็เท่ากับว่าคุณมีโอกาสในการเติบโตด้านการเงินเกิดขึ้นได้แต่เนื่องจากว่าดาวพุธก็มาจากอริด้วยก็อาจจะมีรายจ่ายตามมาเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนการเงินนะครับได้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือลู่ทางและก็โอกาสในการที่จะสร้างสรรค์การเงินให้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่เนื่องจากว่าดาวอาทิตย์เองมาจากมรณะมรณะก็คือการเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นั่นหมายความว่าครับคุณมีลู่ทางคุณมีโอกาสเข้ามาแต่สุดท้ายเงินของคุณก็จะมีจุดรั่วไหลออกไปนะครับหรือเก็บไม่ค่อยได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หลังจากนะครับในวันที่เก้าก็จะมีดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเงินอีกกรรมะการงานการงานอยู่ในเงินเท่ากับว่าทุกๆการลงทุนจะไม่สูญเสียเปล่าจะสามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จแล้วก็ลู่ทางในการทำธุรกิจได้ดีเลยทีเดียวยิ่งหลังจากวันที่สิบห้านะครับเมื่อดาวอังคารโยกย้ายเข้าไปสู่ในเรือนเงินอีกก็เท่ากับว่าดาวอังคารมาจากภพลาภะลาภะคือความเป็นโชคลาภความเป็นโชคดีเท่ากับว่าชาวราศีมังกรเองนับตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเป็นต้นไปถือว่าเรื่องราวของโชคลาภจะเข้ามาสู่ในเรือนการเงินเท่ากับว่าการเงินของคุณจะลุ้นได้เกี่ยวกับการโชคดีมีความเป็นโชคช่วยหรือใครที่ต้องการเงินประเภทเกี่ยวกับการลงทุนด้านความเสี่ยงก็จะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นั่นเอง จึงนับได้ว่านะครับในเรื่องราวการเงินของคุณในเดือนนี้มีจุดการขยับมีจุดการขยายมีจุดการเติบโตแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองทำให้ชาวราศีมังกรถือว่าในเดือนมีนาคมนับว่าเป็นจุดที่ดีในด้านการเงินนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีมังกรถือว่าดีเลยทีเดียวครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกเพราะเนื่องจากว่านะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั้นทั้งดาวศุกร์ที่กุมตัวของคุณอยู่นับว่าดาวศุกร์นะครับเปรียบเสมือนกับดาวความรักอีกดวงหนึ่งของชาวราศีมังกรการที่ดาวศุกร์มากุมตัวและมาจากภพปุตตะปุตตะคือเกณฑ์การได้เริ่มต้นการเริ่มต้นที่อยู่กับคู่มิตรตรงนี้จะเกื้อกูลให้คุณได้เจอกับคนที่ถูกอกถูกใจขึ้นมานั่นเองส่งผลทำให้นะครับใครที่โสดอยู่ของชาวราศีมังกรนั้นมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคู่ที่ถูกอกถูกใจคู่ที่คุณรู้สึกชอบพอกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับคนที่โสดอยู่ก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับความรู้สึกดีๆหรือคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณที่คุณจะรู้สึกดีกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเป็นลักษณะของการเกื้อกูลกันเป็นลักษณะของมิตรที่เข้าหากันนะครับทำให้คุณเองก็จะมีความสุขดีในการที่คบหากันเกิดขึ้นคนโสดก็เลยมีจุดของการลุ้นได้นะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั่นเอง ซึ่งนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังเมื่อดาวศุกร์โยกย้ายกอดเกิดขึ้นในวันที่เก้านะครับแล้วก็ดาวอังคารโยกย้ายเกิดขึ้นในวันที่สิบห้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยราบรื่นอยู่เกี่ยวกับความรักก็จะเริ่มจืดจางลงเพราะเนื่องจากว่าดาวศุกร์การโคจรเข้าไปร่วมเรือนกับดาวเสาร์ก็จะเป็นจุดของการกดดันก็จะเป็นจุดของการอึดอัดหรือความรักที่คาดหวังก็จะมักไม่ค่อยได้ดั่งใจหรือไม่ได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะมีจุดของการระหองระแหงเกิดขึ้นหรือความไม่ค่อยเข้าใจกันเกิดขึ้นได้หลังจากในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองเพราะฉะนั้นช่วงของครึ่งเดือนหลังก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดคำจาที่อาจจะก่อเกิดในเรื่องราวของการขัดแย้งได้ดาวอังคารที่อยู่เคียงข้างกับดาวเสาร์คำพูดจาก็อาจจะทำให้คุณเองมีจุดของการที่ติดขัดกันหรือรู้สึกว่าขัดแย้งกันจนเป็นเหตุปัจจัยสู่การทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้นะครับดาวศุกร์กับดาวเสาร์ก็ถือว่าเป็นคู่ศัตรูโดยพื้นฐานอยู่แล้วฉะนั้นการที่ดาวศุกร์ของคุณเจอการเบียดเบียนของดาวเสาร์เข้าไปแบบนี้มันก็จะเป็นลักษณะความรักที่เกิดดันเกิดขึ้นหรือความรักที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจได้ไม่ได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับความรักของชาวราศีมังกรจึงสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในช่วงของครึ่งเดือนแรกรีบเลยครับในช่วงจังหวะนั้นดีแต่ถ้าเกิดในช่วงของครึ่งเดือนหลังอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะความรักจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคมนี้ก็ต้องบอกว่าในเดือนมีนาคมนี้ของคุณนั้นนับได้ว่าเป็นจุดที่ชาวราศีมังกรเองมีความสำเร็จดีเลยทีเดียวครับในการที่คุณจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินและช่วงของครึ่งเดือนแรกที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะครับเพราะฉะนั้นถือว่ารูปแบบของชาวราศีมังกรมีจุดขับเคลื่อนมีการเติบโตมีการพัฒนาแล้วก็มีเรื่องราวของการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ดีโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับก็จะมีจุดจังหวะที่เรียกว่าคุณมีเรื่องราวเกี่ยวกับความฟลุกหรือมีเรื่องราวของการที่โชคช่วยกับคุณได้อยู่เช่นเดียวกัน จึงนับได้ว่านะครับภาพรวมของคุณในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆแก่ชาวราศีมังกรนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับ